ไม่มีความสุขใดเสมอด้วยความสงบที่หาได้ในตัวเรานี้เองตราบใดที่มนุษย์ยังวิ่งวุ่นสแสวงหาความสุขจากที่อื่นเขาจะไม่พบความสุขที่แท้จริงเลยเมื่อเธอปล่อยวางมองดูโลกเป็นของว่างเปล่าเสียแล้วจิตก็ว่างปลอดปลงแจ่มใสเบิกบานอยู่ดังนี้ไม่ว่าการไหนๆเวรในโลกนี้ ย่อมระงับด้วยการไม่มีเวรผู้สมาคมกับคนพาลย่อมเศร้าโศกสิ้นกาลนานผู้สมบูรณ์ด้วยศีลย่อมรุ่งเรืองเหมือนไฟสว่างผู้มีสติย่อมได้รับความสุขมีความเจริญทุกเมื่อสังขารทั้งหลายมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดาจงพิจารณาถึงความไม่เที่ยงแท้ของสังขารทั้งหลาย ตามความเป็นจริงเถิดน้ำตาของสัตว์ที่ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสารนี้มีมากเหลือขนากระดูกที่เขาทอดทิ้งทับถมปฐพีจนไม่มีช่องว่างบนพื้นแผ่นดินนี้เป็นที่น่าสังเวชสลดจิตยิ่งนักบุคคลเมื่อยังติดอยู่ในรูปรสกลิ่นเสียงและโผลถพะเขาเหล่านั้น ย่อมจะพ้นจากโลกมิได้เลยสภรพิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นเป็นธรรมดาตั้งอยู่เป็นธรรมดาและดับไปเป็นธรรมดาทุกเท่านั้นที่เกิดทุกเท่านั้นที่ดับไปนอกจากทุกไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกไม่มีอะไรดับไม่ใช่สตรีไม่ใช่บุรุษไม่ใช่เราไม่ใช่เขา อวิชาและตัณหายังคนให้เกิดจิตของเขาย่อมวิ่งพล่านเวียนว่ายไปยังสงสารเมื่อขันทั้งหลายยังบังเกิดมีอยู่การสมมุติว่าสัตว์ก็ยังมีอยู่ความจริงแล้วกองสังขารเหล่านี้ย่อมไม่ได้นามว่าสัตว์มีแต่ทุกเท่านั้นที่เกิดขึ้นมีแต่ทุกเท่านั้นที่ตั้งอยู่และมีแต่ทุกเท่านั้น ที่เสื่อมสิ้นไปนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับการส่งจิตออกไปภายนอกเพ่งโทษผู้อื่นนั้นคือเหตุและมีทุกข์เป็นผลการพิจารณาตนเองคือจิตดูจิตของตนเป็นมักมีนิโรธคือการดับทุกขเป็นผล สรรพสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดาดาบที่เธอเคยถืออยู่มาบัดนี้เธอวางลงแล้วอกุศลกรรมเหล่าใดที่มีมาเมื่อหวนระลึกถึงย่อมทำให้จิตนี้เศร้าหมองกุศลกรรมเหล่าใดที่มีมาเมื่อหวนระลึกถึงย่อมทำให้จิตนี้แจ่มใสเบิกบาน เธอจงหมั่นบำเพ็ญกุศลรักษาศีลรักษาใจให้แจ่มใสเบิกบานอยู่ทุกขณะเธออำนาจและความสุขสำราญในพรหมโลกนี้ยาวนานนักทำให้เกิดความหลงผิดว่าสรรพสิ่งทั้งหลายนั้นเที่ยงแท้แน่นอนความจริงแล้วสรรพสิ่งทั้งหลายนั้นมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา สรรพสิ่งทั้งหลายล้วนเป็นไปตามอำนาจแห่งเหตุปัจจัยมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นเผ่าพันธ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยมีกรรมเป็นของของตนทำกรรมอันใดไว้ดีหรือชั่วก็ตามต้องได้รับผลของกรรมนั้นสังขารทั้งหลายมีความไม่เที่ยงเป็นธรรมดา มีเกิดขึ้นก็ต้องมีดับไปในที่สุดปรินิพานเป็นที่สุดแห่งสุขจะหาสิ่งอื่นใดมาเสมอเหมือนมิได้ผู้มีปัญญาพึงพยายามยกจิตขึ้นจากอาลัยคือกามกุลละบ่วงแห่งมานเสียใช้สติเป็นขอเหนี่ยวรั้งสามารถทำตนของตนไว้ในอำนาจได้ สามารถชนะตนเองได้จิตนี้ผุดพองแต่ต้องเศร้าหมองด้วยอุปกิเลสที่จอดมาปุถุชนผู้ไม่ได้สดับย่อมไม่รู้ข้อนั้นตามเป็นจริงผู้ไม่ได้เรียนรู้ย่อมไม่มีการอบรมจิตส่วนอริยะสาวกผู้ที่ได้ฝึกฝนปฏิบัติด,ดีแล้วย่อมทราบข้อนั้นตามเป็นจริงอริยะสาวกผู้ได้สดับ ย่อมมีการอบรมจิตเราไม่เล็งเห็นธรรมะอื่นแม้สักอย่างที่เปลี่ยนแปลงได้เร็วเหมือนจิตท่านจงกำหนดจิตระลึกถึงคุณของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ศีลอันดีงามของตนทานที่ท่านสละแล้วและเทวดาที่แตกต่างกันในทานศีลและการปฏิบัติภาวนา เมื่อท่านกำหนดจิตระลึกถึงอยู่ดังนี้หรืออย่างใดยอย่างหนึ่งในคราวนั้นจิตของท่านย่อมไม่มีราคะโทสะโมหะครอบงำย่อมเป็นจิตตรงโดยการระลึกถึงอยู่ย่อมได้ความเข้าใจในอัตธรรมได้ความปลาโมทอันประกอบกับธรรมได้ความปลาโมทแล้วปิติก็เกิดปิติเกิดแล้วกายก็สมบ กายสงบแล้วก็ได้ความสุขได้ความสุขแล้วจิตก็ตั้งมั่นอันนี้แหละเรียกว่าผู้ถึงความสงบถึงความไม่มีทุกข์ถึงกระแสธรรม